ตอนนี้เรากำลังมาตรวจเช็คดูสายเที่ยวบินของเรานะว่า ขึ้นกี่โมงเนาะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้ Rungfa พาท่านผู้ชม มาอยู่ที่ สนามบิน ดอนเมืองแล้วเนาะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเชียงคานจังหวัดเลยนะจ๊ะ ยังไงคนใหม่คนดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เชียงคานจ้า เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันดีกว่าเนาะ ที่เช็คอินเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาทานอาหารก่อนนะเพราะว่าเครื่องขึ้นก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมง ชั้นสี่นะดอนเมืองนะ ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะเดี๋ยวเรา มาทานอาหารกันก่อนเนาะเข้าเวลา กว่าเครื่องบินจะออกก็สิบเอ็ดโมง แลกคูปองก่อน นี่อาหารเช้าของเรานะโจ๊กไข่ลวกนะแปดสิบบาทถ้วยนี้ น้ำสิงขวดละสิบบาท ขอตัวทานอาหารก่อนนะจ๊ะ ตรงนี้นะแอร์เอเชีย นี่เรากำลังจะไปเข้าไปข้างในเนาะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วจะเดินเข้าไปข้างในกัน คนเยอะ เขตตรวจสัมภาระกันนะ ตรวจสัมภาระกระเป๋าเนาะตรงนี้นะ สนามบิน เดี๋ยวพาท่านผู้ชมลอดอุโมงค์ ของเราจะไปขึ้นเกต ห้าสองนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกตแล้วของเราเกตห้าสิบสองนะ เกตของเราอยู่ที่ห้าสิบสองนะ ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะเดี๋ยวเราจะไปเช็คตั๋วกันนะ ขึ้นเครื่องกัน ถึงประมาณเที่ยงกว่าๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่ จังหวัดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงคานนะจ๊ะ คนใหม่ก็มาดูอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถดีกว่า นี่สนามบินเลยนะข้างในโอ้โหเป็นทางออกเนาะ ที่ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินเมืองเลยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหารถ เก๋งพอดีเราเช่ารถเก๋งไว้เนาะ ใครมาก็เอารถมาจอดไว้แถวนี้ก็ได้นะ นี่ มุ่งหน้าภูเรือเชียงคาน รีวิวทางเมืองเลยนะ อ่าถึงแล้วโรงแรมเชียงคานเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันดีกว่าไป อันนี้ไม่น่าพลาด นี่ตอนนี้เราเช็คอินกันอยู่เนาะ บ่ายโมงครึ่งเช็คอินนะจ๊ะ คนเต็มไหม
เอาของเข้ามาในบ้านเลยไหมเดี๋ยวมันจะเปียกค่ะย่าย่า
โรงแรมเชียงคานมันก็มีน้ำให้กินด้วยนะนี่เนาะ มีกาแฟสดด้วยมีมีกาแฟแบบเป็น บริการฟรีนะจ๊ะ ถึงห้องพักแล้วเนาะโอ้ยห้องพัก ห้องละพันสามนะ มีที่นอนให้ด้วยนะมีผ้าขนหนูให้ด้วย เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำ โอ้โหรีวิวห้องน้ำโอ้ห้องน้ำสวยนะ ห้องน้ำใหญ่เกือบเท่าห้องนอนเลยคิดดูโอ้โห มีแชมพูให้ด้วยยาสระผมให้ด้วยเนาะมีน้ำอุ่นให้ด้วยนะ ก็จะมีสบู่เนี่ยมีสบู่เป็นก้อนให้ด้วยมีหมวกคลุมผม มีคัตตบัตรดูดิโอ้มีตู้เย็นน้อยด้วย ตู้เย็นเล็กมีทีวีด้วย ในตู้เย็นเล็กเขาก็จะมีน้ำให้เรานะสี่ขวดนะ ตู้เย็นเล็กมีน้ำสี่ขวดนะ ก็จะมีแก้วน้ำให้ด้วย แก้วน้ำไว้ใส่น้ำเนาะ มีกล่องทิชชู่ไวไฟด้วยนะเนาะ อันนี้วิวด้านบนตึกที่พักนะ โอ้มีเขาด้วย เดี๋ยวประมาณสัก สักสามโมงเนาะ จะพาท่านผู้ชมไป ปั่นจักรยานนะตรงนี้ ข้างหลังจะเป็นถนนคนเดินนะ ช่วงเย็นๆอ่ะห้าหกโมงเย็นแล้วก็จะมีริมน้ำเลยนะ โอ้ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่ง มันยังร้อนอยู่ สักสามสี่โมงเย็นค่อยไปปั่นจักรยานเนาะที่นี่เขามีจักรยานให้ปั่นด้วยนะ จักรยานฟรีหยิบไปได้เลยของทาง ที่พัก ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมไปเดิน แถวแถวเชียงคานเนาะ ด้านหลังนะก็จะมีการปั่นจักรยานด้วยนะ นี่เนาะติดแม่น้ำเลย บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงเย็นกว่าๆนะ สวยมากเลยบรรยากาศดีโหดิ ติดริมโขงเลย ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวอย่าลืมมาเที่ยวกันนะจ๊ะ เชียงคานนี่ วัยรุ่นมาแล้ว อือหื
ป่ายากเด้อคุณนะโอ้
อ โอ้บรรยากาศดี อุ้ยไกลเหมือนกันนะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้โห ขอบอกเลยนะว่าโอ้ได้อีกฟิตนึงเนาะ ปั่นจักรยาน อยู่เชียงคานโอ้โหใส่กระโปรง ริมแม่น้ำโขง ฝั่งขวาก็เป็นแม่น้ำโขงนะโอ้โหแบบ สวยมากๆเลย กริ๊งกริ๊งกริ๊ง โอ้ยปั่นยาวเลยอ่ะ เป็นโลสองโลอ่ะเป็นโลอ่ะ โห เป็นกิโลเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ Rungfa พาท่านผู้ชมมาเที่ยว เชียงคานริมแม่น้ำโขงเนาะพาปั่นจักรยานเนาะ โหเขาบอกเลยนะว่าตอนนี้แดดอ่อนๆนะ สี่โมงเย็น หุยเนี่ยติดริมน้ำโขงเห็นไหม ประมาณเป็นกิโลเลยปั่นจักรยานเนาะชมวิวทิวทัศน์ ไป แต่จะพาปั่นไปดูสุดๆเลยดูซิว่ามันมีอะไรมั่งเนาะ ตอนนี้ Rungfa ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดศรีคุณเมืองเนาะอยู่ที่เชียงคานนะโหถือบอก บอกได้เลยนะว่าวัดนี้สวยอีกวัดหนึ่งนะที่เชียงคานเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในเนาะ โอ้ หลังจากที่ปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็มาวัดเนาะ ตรงนี้จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะโอ้โห โอ้โหมีหินก้อนใหญ่นะโอ้โห ประมาณสักสิบโลเนี่ย โอ้ ได้เบอร์ยี่สิบเจ็ดโอ้โห ไปที่ยี่สิบเจ็ด โหเขาบอกสุดเขตประเทศไทยบ้าน เคียงโขงเชียงคาน ของแท้เนี่ยโอ้โหมีกระติบข้าวเหนียวเนี่ย ไม่ทำทำใหม่ๆใช่ไหม โอ้ อุ้ยตรงกลางมันจะเป็นโขดหินนะดิเนี่ย แสดงว่าน้ำลงเยอะเลย มีหินโผล่ขึ้นมาด้วยโอ้ ใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะจ๊ะที่เชียงคานนะขอบอกเลยนะว่าตอนนี้ บรรยากาศกำลังดีเลย แต่พอดีช่วง Rungfa มาปั่นคือตอนนี้ประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วมันก็เลยร้อนนิดนึงเนาะ จะให้ดีต้องมาเช้าๆนะ หรือว่าเย็นๆอยู่นี้เนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมรอดูไฟก่อนนะ ดูซิว่าไฟตามถนนบ้านเขาจะสวยไหมเนี่ยเขาจะมีโคมไฟด้วยนะ กลุ่มประมงพื้นบ้านเชียงคาน ห้องว่างเยอะเลยนะ ข้างๆริมแม่น้ำโขงโอ้ก็จะมีเขาปลูกผักนะ ข้างบนมีไม่ถ่ายไปถ่ายข้างล่างไอ้เว้น
เขาไม่ถ่ายกัน
แวะทานอาหารที่ร้านนั่งเล่นๆนะจ๊ะโอ้โหไม่นั่งเล่นนะนั่งจริงๆนะโอ้โหเนี่ย จริงจังมากเลย ติดริมโขงเลยนะวิวดี กะหล่ำผัดน้ำปลาโอ้โห ต้มยำปลาคังไหนตักดูสิ
เพื่อนถามว่าอร่อยเหมือนเดิมไหม
ปลาคังหน้าตาเป็นไง
อ่าเหมือนปลากดน่ะแต่ตัวใหญ่ใหญ่กว่าปลากดน่ะ
มันปรากฏใช่ไหมโอ้โห
เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูด้วย ปลาคิดถึงปลาคังไหม
อะ
ไอ้ตอนนี้ใส่หมูไหมคะ ใส่ คังใช่ไหม ปลาคังปลาคัง
หืมยำปลาคังขึ้นชื่อ
เพื่อนถามว่าอร่อยอยู่
ใครมาต้องกินต้มยำปลาคังนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ใครใครมาแผนเออ
ไม่งั้นมาไม่ถึงเชียงคานนะจ๊ะ
เอาปะ
ไม่เอาเอาเลย
กระดูก
ไม่ไม่ตรงนั้นมันมีอยู่หนัง
หนังหัว
หนังมันจะกรอบ
โอ้ใกล้ตัวบันตกดินแล้วเนี่ย
ๆ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะนะจ๊ะเชียงคาน ร้านนั่งเล่นๆ เขาบอกเลยนะว่าติดริมโขงเลยนะ อาหารเขาก็อร่อยเหมือนกันนะเนาะ เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นปิดห้าทุ่มนะจ๊ะ พญานาคโอ้โห มีพญานาคด้วยนะ ริมแม่น้ำโขงเนาะ
สานสัมพันธ์ด้วยสายตา เหมือนว่าสูบกัญชา ล่องลอยไม่ได้เอ่ยวาจา ยิ่งดวงจันทร์ ฉันจึงคนเดิม ใน รักกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะจ๊ะไป พาไปหาดู ของที่เขาบอกว่าเชียงคานมีของอร่อยอร่อยให้ทานเยอะๆเลยเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบทุ่มหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูดิ อันนี้ของจริงหรือของปลอมเนี่ย เป็นหุ่นเป็นหุ่น อุ้ยไม่ใช่หุ่นแล้วของจริงนะเนี่ยชื่ออะไรมีชื่อไหม <laughs> มันหนังได้ยังไงฮะ อือหือ อืม อันนี้ ทองทั้งตัวเลย <laughs> เขาจับหน่อยได้ไหม อืม อือ <laughs> ถูกใจ น่าถูกใจเห็นไหมถูกใจนะ แบงค์พันนะป๋า
แบงค์พันจ่ายค่าข้าวไปเมื่อกี้
อ๋ออันนี้เอาไปสิบบาทพอ
ใช่
โอเคครับ
อ๋อนี่เหรอตอนตอนตอนมากลางวันไม่เห็นเหมือน
ที่เชียงคานจังหวัดเลยเนี่ยขึ้นชื่อขายลอตเตอรี่นะโอ้โหแบบแหล่งลอตเตอรี่เยอะมากๆเลย พาเดินชมหมดนะ ถนนคนเดินเชียงคานหรือถนนชายโขงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเชียงคานนะคะ ตั้งอยู่บริเวณถนนสายล่างในตัวอำเภอเมืองเชียงคานอยู่ห่างจากตัวเมืองเลยประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรมีลักษณะเป็นตลาดนัดกลางคืนติดถนนริมแม่น้ำโขง ยาวตั้งแต่วัดศรีคุณเมืองซอยหกไปจนถึงวัดท่าคกซอยยี่สิบเอ็ดระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรสังเกตได้นะคะทั้งสองฝั่งถนนจะเต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าแก่อายุกว่าร้อยปีซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่จะถูกดัดแปลงจากบ้านพักกลายเป็นมาเป็นโรงแรมเกสต์เฮาส์ร้านขายของที่ระลึกรวมถึงร้านอาหารและของทานเล่นนะคะโดยของทานเล่นที่เป็นที่นิยมของที่นี่ก็คือข้าวจี่ กุ้งเสียบเมี่ยงคำ ร้านค้าในถนนคนเดินเชียงคานเริ่มเปิดตั้งแต่เวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มของทุกวันนะคะปูนาไม้ละยี่สิบหอยนายี่สิบกุ้งใหญ่ยี่สิบ กุ้งจิ๋วก็ยี่สิบกุ้งแม่น้ำโขงก็ยี่สิบ หุยปูเลยก็มีดักแด้ก็มีนะโอ้โห หุยเสื้อผ้าขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กระเป๋าของฝากด้วย ถุงผ้าใบละยี่สิบห้าห้าใบร้อย น้ำลำไยสดๆส่วนชิ้นละสิบบาท ยำแซ่บๆปลาแซลมอน
กล่องละร้อย
โอ้โหปลาแซลมอนกุ้ง โอ้โหน่ากิน ยำเล็บมือนาง แซลมอน โอ้มีปูด้วย อืมอันนี้อะไรคะเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา อืม
บอกเลยว่าอิ่มแล้วยังไม่คิดอยากกินอะไร
ใช่อุ้ยเสื้อเชียงคานเดี๋ยวเพื่อนต้องเอาสักตัว มาเชียงคานสีนี้สวยไหม
โชว์สวยไหมดิ
มาเชียงคานเราจะต้องซื้อสักตัว
อันนี้ผสมได้ไหมอะแซลมอนกับไอเนี่ย ร้อยห้าสิบจ้า ผสมมันนะ จ้ะ โอเคโอเคได้
ยำเล็บมือนางเท่าไหร่นะทุกวิถุงละ กล่องละร้อย
ร้อย
มีห้องพักแล้วนะเนาะ ห้องละแปดร้อยเองติดถนนคนเดินเลยอ่ะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะจ้าโอ้โหห้องละแปดร้อย ห้องมีห้องน้ำในตัวมีน้ำดื่มมีกาแฟมีโอวัลตินมีที่จอดรถด้วยนะจ๊ะ ติดถนนคนเดินเลยนะจ๊ะโห บ้านครูมะลิเนาะบริการห้องพักนี่ตามนี้เลยนะ นี่นะตามนี้เลยนะ ใครที่หาห้องพักแถวๆเชียงคานนะจ๊ะอย่าลืมโทรมาเบอร์นี้ติดถนนคนเดินเลย โอ้ ลุงนี่โทรมาจองห้องนี้สักดีติดเลย มีคนซื้อแมลงกินด้วยนะ ไอเราก็ว้าวุ่นกินไม่ค่อยเป็นเนาะ เดินได้สักพักแล้วเดี๋ยวเราจะกลับที่พักแล้ว โอ้ย ห้องพักฝั่งนี้ก็มีนะโอ้โหเนี่ยห้องละเจ็ดร้อยเอง เริ่มต้นเจ็ดร้อยบาทโอ้โห ไม่เอาใช่ไหม มีปูนาด้วยมีกุ้งด้วยนะโอ้โห ชิมฟรีนะชิมไหม เอาสักขวดน่าจะเวียนหัวนะ
เขาเรียกอะไรนะเป็นที่แบบว่าที่เขาไม่ได้ควบคุมแอลกอฮอล์อะมันจะดีกรีสูงขึ้นมาเนี่ยเวลากินมันพุ่งเลย บวกดี
หมวกเยอะแยะเลย ขายดีนะเนี่ย เจอใครไม่ได้ยิงรัวเนี่ย โอปลาหมึกไหนคุณลุง สามตัวร้อยแถวบนสี่ตัวร้อยแถวแถวล่าง ปลาหวานสี่สิบ อ๋อนี่มาแล้วสี่สิบบาทโอ้โห
สี่ตัวตัวละสิบบาท
เอาส่งไม้โอ้มีข้าวโป่งด้วย เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะพาไปเที่ยว ภูทอกดูทะเลหมอกอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ